สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Trinis Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการทำ Rune Knight Aspd 193 สำหรับเซิร์ฟไทยในตอนนี้กันนะครับ ในแบบที่ไม่ต้องกด buff อาหารนะครับ มาเริ่มต้นกันด้วยตัวค่า stat ก่อนนะครับ ค่า stat ที่ผมอัพเนี่ยจะเป็น Agi 110 นะครับ ซึ่งเป็นค่าที่ผมต้องการแล้วล่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครอัพน้อยกว่านี้อาจจะต้องเพิ่มของสวมใส่เอานะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวเครื่องสวมใส่กันบ้าง ตัวนี้หมวกไปกด ผมขอเปลี่ยนนะครับ มันบวก ASPD ก็จริงแต่คิดว่าทุกคนน่าจะเน้นใช้หมวกงูที่เพิ่ม damage กันมากกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขอแบ่งส่วนนะครับ เป็นส่วนที่เป็นไอเทมเพิ่ม AGI แล้วก็เป็นส่วนที่เป็นไอเทมเพิ่ม ASPD นะครับ โดยเริ่มจากเพิ่ม AGI ก่อนนะครับ ก็จะมีหูเปโกะนะครับ บวก AGI 1 ตัวนี้ แล้วก็มาเพอุสนะครับ ของผมจะออฟ AGI 1นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีตัว costume นะครับ Bowling Balloon ตัวนี้นะครับ จะได้ All Stat 1โดยที่เดี๋ยวมันจะหมดอายุแล้วล่ะ แล้วก็มาในส่วนของตัว ASPD กันบ้าง ก็จะเริ่มต้นด้วยรองเท้าเทมนะครับ ของผมใช้เป็นเทมลักนะครับ ช่อง 4 ออฟเป็น Attack Delay มีผลทำให้ Attack Speed เพิ่มขึ้น 10% นะครับ ส่วนช่อง 3 เนี่ย ออฟอะไรก็ได้ของผมเป็น Run Away Magic ซึ่งตัว Run Away Magic ตัวเนี้ยมันมี trick นิดนึง คือเอามาเล่นคู่กับตัว Buff Enchant Blade ตัวนี้ได้ เป็นดาบเวทนะครับ ตอนที่เราทำการโจมตีปกติครับสำหรับตัว Run Away Magic ตัวเนี้ยมันจะไม่ติดใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็น Auto Spell ครับ ไอเทม Auto Spell เราจะสามารถทำให้ติด Run Away Magic ได้ ซึ่งมีผลทำให้บวก INT ขึ้นมาอีก 200 ในขณะนั้นเราก็กดตัว Enchant Blade นะครับ เพื่อที่ทำให้ buff ตัวนี้ได้รับ INT 200 ไปด้วย ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะหมดRun Away Magic 10 วิเนี่ยไปแล้วอะตัว Enchant Blade ก็จะได้รับ buff INT 200 ตัวนั้นจนกว่าจะจบ skill เลยนะครับ อันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆ ซึ่งมันมีอีกอย่างหนึ่งด้วยครับ คือตัวเทมลักเนี่ยครับ ตอนที่ออฟช่อง 4ครับ เป็น Attack Delay 4ครับ ตัวนี้มันจะมีราคาที่สูง แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่ออฟติดตัว Run Away Magic นะครับ ราคามันจะ drop ลงนะครับ อันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ต้องการประหยัดงบนะครับ ซึ่ง Rune Knight มันสามารถใช้ตัวนี้ได้พอดีนะครับโอเคนอกเรื่องมาไกลถัดมานะครับ เป็นดาบ Alca Bringer นะครับ ซึ่งของผมใช้เป็นบวก8นะครับ จะทำให้ได้รับ ASPD บวก4ลงตัวเลย ถ้าเกิดว่าใครทำบวก10ได้ก็จะประหยัดไอเทมที่ต้องกดได้นะครับ ก็จะดี โอเคทีนี้มาดูตอน buff กันนะครับ ไอเทมที่ต้องกดนะครับ ก็จะมี Berserk Potion ซึ่งผมกดไปแล้วนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวยาเร่งตัวนี้นะครับ เป็น Enrich Celermine Juice ตัวนี้นะครับ ที่ต้องกดเพิ่มอีกนิดหน่อย โอเคกดไปเลยปุ๊บ แล้วก็จะมีตัว buff Two Hand Quick ครับ ปุ๊บ กดไป ตอนนี้ ASPD จะอยู่ที่ 192 นะครับ ซึ่งสังเกตว่ายังขาด buff AB เนาะ ผมจะขอใช้เป็นตัว Score AB ซึ่งจะได้ AB level 10 นะครับ ซึ่งในที่นี้ ถ้าเกิดว่าตอนที่เราไปเวลนะครับ เราจะได้ buff เป็น AB หมู่เนาะของ Bishop ซึ่งมันจะได้รับผลตาม ผลโบนัสตาม job level ของตัว Bishop เขาด้วย ซึ่งมันจะได้มากกว่านี้นะครับ อันนี้ผมใช้ตัว Basic ก่อนปุ๊บกดมาเลย จะสังเกตว่า ASPD ก็ยังเป็น 192 อยู่นะครับ ทีนี้ วิธีการทำให้เป็น 193 นะครับ คือผมต้องเพิ่ม Agi 1 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะใช้ตัว Green Apple Ring ตัวนี้นะครับ เพิ่มเอา โดยที่ Green Apple Ring ตัวนี้ครับ มันจะได้ All Stat 6 ตอน job level 1 นะครับ แต่ตอนนี้ มันจะได้รับผลตัว All Stat ตัวนี้น้อยลงเรื่อยๆ ตาม job ที่เราเพิ่มขึ้นนะครับ ของผม job เป็น 22 ใช่ไหมตัวนี้ มันจะได้ All Stat อยู่ที่ 2 นะครับ ตอนนี้ ลองใส่เข้าไป สังเกต Agi ก่อนนะครับ เป็น 110บวก17 นะครับ พอใส่เข้าไปปุ๊บ เป็น ASPD 193 นะครับ ส่วน Agi จะเป็น 119 แล้วนะครับ 129 สิซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการ ลดตัวค่า Agi ให้ดู 1 นะครับ เอาเป็นตัว costume แล้วกันนะ เพื่อให้ชัวร์ว่ามันยัง 193 อยู่โอเคนี่ Agi 110บวก18 นะครับ ASPD ก็เป็น 193 นะครับ ทีนี้ จริงๆแล้วอะครับ ตอนนี้ผม job 22 เนาะ มันได้ โบนัส stat จากค่า job อะครับ Agi อะได้มา 2 แล้ว แล้วเดี๋ยวตอนที่เป็น job 53 ครับ มันจะได้มาอีก 2 ซึ่งเดี๋ยวมันจะทดแทนกับตัว Green Ring ตัวนี้พอดี ซึ่งจะทำให้เราสามารถใส่ Luck Glove ได้นะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมทำอันนี้ไปก่อน โอเค ทีนี้เดี๋ยวลองไปดู damage กันนะครับว่า damage ที่ทำได้เป็นยังไงบ้าง โดยผมจะ test ที่ตัว Nightmare Pyramid ชั้น 1 นะครับ เข้าไปเลย ปึ๊บ เดี๋ยววิ่งหามอนกันหน่อย โอ้เยอะไป กด buff ให้เต็ม ใช้วัวตัวนี้นะครับ damage ที่ทำได้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ถือว่าตีไม่นานนะครับ ใช้เก็บเวลได้เพลินๆมากเลย นะครับ แต่กรณีที่แบบว่าเราไปตีอะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปใส่แหวนตัวนี้ก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ buff AB ที่แรงกว่า AB เวล10ตัวนี้นะครับ เราก็ใส่ตัวพวกลักโกไปได้ ประมาณนี้นะครับ โอเค คลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ช่วยกดไลค์กดถูกใจ หรือว่าถ้าชอบก็ Subscribe กันได้นะครับ สวัสดีครับ